ลูกชายแบมบูครับผม ซอยกวดข้าวครับผมพี่น้อง ซอยกวดข้าว แดดสองครับผม มื้อนี้เป็นสองแดดนี่ครับผม มื้อวานก็แดดหนึ่งครับผม มื้อนี้ก็แดดหนึ่ง กลับคืนลูก กลับคืน กลับคืน โค้งกลับคืน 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 ดันไป ตรงๆ ลูก ตรงๆ ตรงๆ ไป ตากข้าวให้มันแห้งพี่น้อง จะได้ไปเฮ็ดข้าวปลูกปีหน้าครับผม โค้งครับ โค้ง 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 เฮ็ดข้าวปลูกปีต่อไปครับผม แบ่งกินแบ่งขายนะพี่น้องเนาะครับผม ลูกชาวนาพี่น้อง ลูกชาวนา ลูกชาวนา สุดลูก ให้สุดลูก ให้สุด ให้สุดเลย สุดแล้วก็ตีโค้ง โค้ง โค้ง โค้งตรงๆ ลูก ตรง ไป ตรงๆ ลูก ตรงๆ ตรงๆ ดันตรงๆ ดัน เร่งตรงๆ ไปเลย โค้งกลับคืน ทางนี้ลูก ทางนี้ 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 อันนี้กดแล้ว ทางนี้เลยนี่ มาทางนี้ เดี๋ยวพี่ แอบๆ นี่ครับ แอบๆ ทางนี้ เออ เอา เออ มีฮอย ฮอยเก่ามันลูก ไป ตรงๆ นะลูก เลาะๆ ผาดางต่อ ยกออก เออ ผาดางต่อแล้วเขามันสิเหี่ย เสร็จแล้วดางหนึ่งลูก โค้งมาดางสองลูก แล่นอีกรอบหนึ่งก็ได้ แล่นอีกรอบหนึ่ง แล่นอีกตรงๆ แล่นอีกรอบหนึ่ง ตรง อีกรอบหนึ่ง เราก็มาดางสองลูก ตรงๆ ตรงๆ ไป โค้งมาดางสองลูก โค้งมาดางนี่ ยกขึ้นมา ไป ไป ตรงๆ ลูก แอบๆ ก่อน เออ แอบข้างก่อน เออ เป็นหน้าไป เป็นหน้าลูก โค้งกลับคืน ไป ให้สุดลูก ให้สุด ให้สุด เออ โค้ง โค้งกลับคืน ไป โค้งกลับคืน ตรง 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 อีกรอบนึง เสร็จดางสองลูก ไป ตรง ลงตรง เออ เอามาดางสามลูก โค้งมาดางสาม เออ ตากข้าวไปเฮ็ดข้าวปลูกครับผม เฮ็ดข้าวปลูกปีหน้าพี่น้อง ต้องมันแห้งๆ พี่น้อง ถ้าบ่แห้งมันก็สิบ่เกิดดีพี่น้องเนาะ บ่งอกบ่เกิดดี มื้อนี้แดดที่สองครับผม ก็สิทยอยเอาขึ้นครับผม ทยอยขึ้นทีละน้อยครับผมพี่น้อง ดางใดมันบางก็ทยอยเอาขึ้น ดางใดมันหนาก็ไว้ขึ้นมื้อหลังครับผม ตรงๆ ตรงๆ โค้งมาอีกรอบนึงลูก โค้งอีกรอบนึง ตรงๆ ลงตรงเลย เออ กลับมากันแล้วละดางนึงลูก โค้งกลับมากันแล้วดางนี่ โค้งกลับมาลูกมานี่ โค้งกลับมา ข้ามมาดางพี้ลูก ข้ามมาดางพี้ ข้ามมาดางนี่ ข้ามมาดางนี่ ไปเลย โค้งกลับคืน โค้งกลับคืน หยัง บ่ฮู้ดอก โค้งกลับคืน มาทางนี้ลูก เออ ดางสุดท้าย ดางสุดท้ายครับ ดางสุดท้ายแล้ว ชายน้อย น้องแบมบูครับผม ซอยคุณพ่อตากข้าว ซอยคุณปู่ตากข้าวครับผม เฮ็ดข้าวนา เฮ็ดข้าวพันธุ์พี่น้อง เฮ็ดข้าวปลูกปีต่อไปครับผม ต้องตากให้มันแห้งๆ พี่น้อง ถ้าตากบ่แห้งมันก็สิ การงอกการเกิดก็สิบ่ดีครับผมนี่ ตากให้มันแห้งๆ พี่น้องครับผม เก็บไว้เป็นข้าวปลูกพี่น้อง เอาไว้สีกินต่อไปครับผม เอาใกล้แล้วลูก ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อ้าว โค้ง ใกล้แล้ว อีกรอบนึงลูก อีกรอบนึงก็แล้วแล้ว อีกรอบนึงก็แล้วแล้ว กดกลับคืนลูก เออ อีกรอบนึงก็แล้วแล้ว น้องแบมบูซอยตากข้าวครับผม หลายดางอยู่พี่น้อง หลายดางอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ดางพี่น้อง ลูกชายน้อยซอยกวาดพี่น้อง หมดมื้อเลยพี่น้องนี่ 12 ดาง ครับผม ขอบคุณครับ น้องแบมบู พักยก พักยกลูก พักก่อน